ไทยพยายามเอ้ยสวัสดีครับที่ใครที่จะได้ครับฉันแจ้งเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง
ใช่ครับ แล้วก็มาเจอผมแล้วก็ถูกจูเนียร์ก็ถูก snipe ฉันเป่าแล้วก็ตาย
ปังเฮ้ย
จูเนียร์
ทำเร็วมาแล้วเอ้ย
จูเนียร์เจ้าดู
ภาพอะไรตู้ลิ้นตู้ลิ้น โอ้ตายว่ะพี่
ยังเสียอะไร
ดูสิ น้ำเงิน
น้ำน้ำเงินน้ำเงินน้ำเงิน
แล้วเดินไปฉี่แป๊บนึงเออครับก็ไปฉี่แป๊บเดียว
โอเคปรับเสียงก่อนเสียง โอเคเสียงโอเค โอเคที่แท็บอะไร
เย้ มาแล้วมาแล้ว เฮ้ย sniper sniper ปังเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยมืดว่ะมืดทำไม
ขี่เร็วจัง
เฮ้ยหน้ามืดอ่ะ อ่ะตอนนี้ยังอยู่ในช่องผมอยู่ ไอ้มืดว่ะหน้ามืดช่วยด้วย
เข้าไม่ได้จูเนียร์
ทำไมอ่ะ
รถเต็ม
เตะ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าอีกเซิร์ฟหนึ่งกัน เดี๋ยวผมเข้าอีกเซิร์ฟหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่สามสองถึงสองคนพอดีพี โอเคทำไมกัน เซิร์ฟ tf2 โอ้เซิร์ฟไทย แต่ที่ฉันให้แนะนำให้ให้ปิดเสียงคนเด็กสแปมไว้ เป็นสีน้ำเงินพี่เป็นสีอะไร พี่ให้แนะนำให้ปิดเสียงเด็กสแปมไว้
ทำไม
มันเสียงดังไม่ปิดก็แล้วแต่
ดังมากเลยเหรอ เข้าอีกเซิร์ฟยังเนี่ย
พอชอบแล้ว บอกว่าเต็ม
โอเคเข้าได้ละ
โอเค
โคตรแรกเลย โคตรแรกเลย
โอ้เศร้า นี่คิว
แน่
ผมเล่น sniper เก่งนะอย่าดูถูก
โกรธเหรอ
โอ้ไม่ตาย
โอเคดูผิดก็ได้มา
โอ้ยมันยิง sneaky bomb อ่ะ
ทำไมมันปิดไม่ได้เนี่ย ปิด
โอ้ยิงก็ไม่ถึงกระจก
โอเคแล้ว
เฮ้ย เอาสเกลมาได้ไง โอ้เศร้าเลยมาได้ไง พี่อยู่สีอะไรอ่ะ
ยังไม่ได้เกิดเลยเนี่ยเกมบั๊กแป๊บนึง
เอา เดี๋ยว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 โอ้ยเดี๋ยวเข้าฐานก่อนเลือดน้อย
แป๊บนึงนะรีคอมแป๊บ
เยเค โอ้กระบอมและแนวกายแนว แนวกายโอ้อะไรอีกแล้ว ไม่ดีเลย เอ๊ะ ช่างมันนะแต่ตอนนี้คุณพีพี รับรีคอมไม่รู้เป็นไรมันบั๊ก โอเคตอนนี้เข้ามาแล้ว ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ โอ้ เออไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่ เขาไม่ใช่ เดี๋ยวมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาหมัวมาเมียถุยไม่ใช่ มาแล้วมาแล้วโอ้โห เออกระโดดสูงไม่รู้ เออ โอเค นั่นเราไม่ยิงด้านล่างนะคะเพราะว่าบางตัวสปายมันจะก้ม เป็นเรื่องที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ครับเราอยู่ นี่ เปลี่ยนจุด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  โอ้เล่นอย่างนี้เลยดีดีไหม โอ้ไม่ตาย what เคเคไม่เป็นไร นี่ หนึ่งศพ โอ้ยไม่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 เอออีกแล้วไม่ดีเลย ช่างมัน โอ้แพ้เว้ย เหี้ยเร็วเหี้ยเร็วช่างมัน เอ๊ะ มายัง
มาแล้วได้ยินไหมเนี่ย
I am the new man รอยเวนนะครับช่างมันเดี๋ยวกับ นะคุณพี่ก็รีคอมแล้วเย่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  วิธีสีอะไรอ่ะให้หนูสีแดง
กำลังเข้าอยู่
เรามาอยู่จุดที่ดีที่สุดเออ
เป็นอะไรอยู่อ่ะเป็นตัวอะไร
เป็น sniper
ชอบเล่น sniper แล้วเหรอ
ไม่รู้อ่ะมาเล่นแล้วมัน ไม่รู้อ่ะมาเล่นแล้วมันได้ kill เยอะ
Nobody do body ทางมีทาง
ฉันเกลียดเพลง
Nobody do body
Nobody to Body มากเลยร้องกันทุกวัน
Nobody ดังมีดัง
โอ้ชิต แปงโอ้ยติดคลีดิ
พี่ ยังไปไหมเอ
ติดคลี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  แล้ว แล้วไงติดคลีนะครับ โอ้โหตอนนี้ แอบแอบโอ้โหแอบอย่างนี้เลยแอบแบบขั้นสุดยอดขั้นเนียนมาก โอ้ เออตายตายต่อหน้าต่อตาเอออีกรอบ เฮ้ยมันเห็นแล้วมันเห็นแล้ว เอออีกรอบอีกรอบ โอเค ขอตายขอตายขอตายไม่ให้คิวไม่ให้คิวง่ายๆ แล้วจุดๆนี้ไม่ให้คิวง่ายๆ
โนบาเดดูบาเล
<laughs> ป่าเจไม่ใช่ไม่ใช่
โนบาเดดูจางดูจาว
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ละไม่ใช่ละมาแล้วมาต่อกันเลย
โนบาเดดูบาเล
โอ้โอ้ยมัน น่าสงสัยมันน่า เฮ้ยมันน่าสงสัยโอ้ยมันมี มันมี มันมี เฮ้ยระวัง spy เออ spy ไม่มีเดนล็อกใช่ไหม โอ้โอ้
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
โอ้โอ้หนูน้อย เอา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 เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเจอเออตายหมูสมสมไม่ใช่เพื่อนเราเพื่อนเรา โอเค เพื่อนเราเพื่อนเรา เอาเฮ้ย <laughs> พี่ไม่เห็นเมื่อกี้ <laughs> ฉันดันแล้วเขาตกลงมา
ทำไมเหรอ
เมื่อกี้เขากำลังกระโดดมาฆ่าเห็นไหมฉันฉันก็ดันมันอะดันตกเหวนะผาตายอะ <laughs> ตายแบบอุบาท
เรียน
ตายแบบไม่ควรจะเข้าเนี่ยกำลังจะฆ่าดันปุ๊บตกหน้าผาโอ้ เฮ้ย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 โอ้โห ปัง ปัง เจอแน่นกายอู้ไม่ใช่ ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้วว้า
เอาเมื่อกี้ SeeKer เหรอ
ย ใช่
เมื่อกี้ฉันยิงเนี่ย
เหรอ เอาโนบอลตูบอลพี่เป็นสเกลเหรอ
เออ
อ๋อ ขอ ครับผมเป็นนี่แล้ว โหเล่นมาคุณพี่เป็นสเกลก็เป็นด้วย เป็นด้วยอื้อ อีกแล้ว
เออโดนสไนเป่า
ตลอดเลยน้อง อีกแล้วอีกแล้ว
โนบาเดนูบาเล
มา สเกลต่อไม่เคยเปลี่ยนแปลงเฮ้ย
โนบาเดดูดัง
ไว้ระวัง ระวังระวังระวัง ปังติดคลิปเอาไม่ตายวะเอา บอกว่าติดคลิป ไม่สเกลน้อย สเกลน้อยไม่ใช่ละ โอ้ย มาแล้วมาแล้วเออแล้วแล้วแล้วเอ้ยทำไมนี่มันแปลกแปลกเอ้ย spy spy เฮ้ย
เพื่อปิวเจอปืน
โอ้ยอะไรเนี่ยไอไซตามะ ไซตามะ ไซตามะ ไซตามะมาไซตามะ เป็นแค่ไซตามะแท้ๆ
เนี่ยอยู่ไหนอะสเกลเนี่ย
ระวังอ่ะนั่นน่ะเออน่ะน่ะน่ะ เออไซตามะโดนล้างแค้น
เพื่อ
เลยผมถุยไม่ใช่ผมล้างแค้นมัน
โอ้จูเนียร์มันหนูบาเล่ ฉันไม่เคยคิวได้มีดาว
ไม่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 เออเดี๋ยวระวังระวัง
โอ้บาเล่บาเล่
โอ้อะไรเนี่ยโอ้ spy เยอะว่ะพี่ เยอะแบบ ไอพี่เป็น spy แน่เลย
ไม่ได้เป็นสเปซเกล
โอ้โม้เปล่า
เชื่อก็ไปดูดิ
ไม่เอาละขี้เกียจเดี๋ยวเป็นตัวป๊อปคิว spy เยอะเยอะมากอะแบบไม่รู้จะเยอะยังไงเอ้ยเอ้ยพี่พี่
ใกล้ตายใกล้ตายใกล้ตาย
พี่ พี่โดนค่ะ ไม่รอด
แบบนี้ใกล้ตาย
ไม่รอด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 ไม่แสดงสวิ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 ง
เนี่ยตายแน่
โอ้ยตายแล้วตายแล้วเอ้ย อ้าช่วยด้วยเออ เศร้าเลย เอ้ยไม่พูดเลย
เกอร์ถูกอะไรฆ่าเนี่ย
โดนปืน ของสเกลอะพอท่อปืนพอท่อเออ เอ๊ะมันน่าสงสัยมันน่าสงสัยมันน่าสงสัยไม่ใช่ละ
เนี่ยเป็นตัวอะไร
เป็นสเกล
โห มีคนปลอมเป็นฉันด้วยเว้ยเนียนจังเลย
เออนี่นี่คนไทยคนไทยก็เนี่ยครับข้อดีของนี้คือยิงแล้วจะมีความเร็วนะครับ ถ้าผมเออ โอ้อีกแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 
ไอ้เหี้ยของใครเนี่ยใครเนี่ย
เราเป็นตัวเดิมก่อน
ใครเนี่ย
สตอรี่
ใครเนี่ยใครเนี่ย
ไม่แนะนำเป็นหน่วยบู๊
ใครเนี่ยใครเนี่ย
เป็นหน่วยสนับสนุนนะครับ
ใครเนี่ยใครเนี่ยโอ้โหตายแน่ตายแน่ตายแน่
โอเค
โอ้ยจะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้ว
คือถ้าจบแบบนี้ก็จะจบคลิปคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันแต่ยังไม่จบครับ เฮ้ยจบคลิปนี้ยังก็แบบนี้นะแบบนี้อ่าก็แพ้ก็
เลือกปิวเลย
แพ้แพ้ แพ้แพ้ โอ้ย spy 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 เฮ้ย spy อ่ะเฮ้ย spy เทพไปเดี๋ยวนี้ต้องเป็นไพโลซะแล้ว
ไพโลก็อืดอาดอะดี
เออถือขวานดิขวานไฟดิขวานแลนะขวานไฟแลนะ เฮ้ย
รู้
ใน shop ไม่มีให้ขายเลยนะ
รู้
โอ้ยบอสบอสมาจากไหนโอ้ยว่ายหนีก่อนว่ายขึ้นบนสารวัตรขึ้นบน
บอก
พี่
จูเนียร์เอ้ยดูบาเล่
พี่ ไอเฮีย
ฉันเห็นจูเนียร์ตั้งนาน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว พี่ยังมี Black Box อะ Black Box โหดปะ สวิงวิ่งวิ่งวิ่งสวิงวิ่งวิ่งโอ้เลดี้บาบาเลดี้บาบา เออ โอ้อะไรกันเนี่ย พี่หมอเลยอะเป็นนี่เนี่ย พี่ Black Box โหดไหม
ไม่รู้อ๋อเขาเจอแบ็คบ็อกเหรอ
อ่า
โหดอยู่มั้ง
คอมแล้วคอมแมนไม่เอ้ยแมงแมงเลอร์เนี่ยมันเป็นกระสุน infinity อะ
เออ
ปืนไฮเทคอะโหดปะ
ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่
แลไหม
ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ไอพีมีเหรอบอกว่าไม่แลเนี่ย
ใช่
ฮอฮอฮอ วันฮิวอ่ะโอโมโอโมโอโมเฮ้ย เอ้ย ไม่ ว่าเปลี่ยนเป็น Black Box โหดพี่ว่า Black Box โหดไหม
อืออือไม่ค่อยโหด
กากเหรอ
ใช่กาก
พี่ว่าเล็บ ลิเบอร์ตี้และ
แต่ก็ไม่กาก
ลิบ
เกิน
ลิเบอร์ตี้ลันเชอร์นี่โหดปะ
โหดโหด
ฉันซื้อเนี่ยนะ ไอ้ rocket rocket ไม่เป็นช่วยแล้วให้ rocket ไม่เป็นให้ตายสินาย
บาบาเดดูบาเด
เออนี่ได้ละ
บาเดดูดาดูจา
เปียวเปียว เปียวเฮ้ยไพโลไพโล ไพโลไพโลไพโลก็ไพโล โอ้โอ้ไม่ เออจริงอะอัดป้อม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 ไว้อัดป้อมมันพังเลย
ไม่เชื่อไม่เชื่อ โหโหมันมาแล้วโอ้
โอ้ย ปามปามไม่ตายเออ
โหตายโอ้โหจะตาย
ขอขอ ขอคัพเค้กบ้างดิ ยังไม่ได้คัพเค้กก็ไม่ได้เออ ร้อย damage เลยเหรอ
จูเนียร์ได้ของใหม่ยังฉันได้ละ
ยังได้ยังไม่ได้อะ
ไซตามะ
มาละก็คือไส้ตะมะ
เป็นตัวอะไรนะจูเนียร์
เป็น โซเลอร์
เลิก
ถ้าจบแล้วเออเออจะละอือโอ
ชนะแล้วจะชนะแล้ว
้ ไม่ ออนก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับก็บ๊ายบาย